สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mini World นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นตอนที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ภารกิจ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมา ลงเหมืองหาแร่กันนะครับท่านผู้ชม ใช่เราจะมา หาแร่เพิ่มนะครับ เพราะว่าในกล่องของเราเนี่ย ก็ มีแร่น้อยมากนะครับ ท่านผู้ชม โอเค ก็ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยก็ขอสักประมาณ1ไลค์นะครับโอเคท่านผู้ชมกดไลค์แล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดไลค์แล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ โอเค นี่ครับ นี่ครับผมจะให้ดูอะไรสักอย่างนึงนะครับนี่ครับ บ้านของผมนะครับ ผมก็ได้ไป ทำบ้านเพิ่มนะครับก็ว่าจะ ย้ายของมาไว้ที่บ้านนะครับโอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ลงเหมืองเนี่ยเดี๋ยวผมขอ ไป ย้ายของแป๊บนึงนะครับนะท่านผู้ชมโอเค ไป โอ้โหข้าวโพดโตแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคปึ๊บ เปิดประตู ขอขุดตรงนี้แป๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตอนของมันกระเด็นนะครับนะท่านผู้ชม ปึ๊บแล้วก็ขุดลงไปโอ้โห เป็นรูเลย ปึ๊บโอเค แล้วก็อุดไว้ ก็ขุดกล่องตุ้ม โอ้โหของเต็มนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะจะเอากล่อง โอเคกล่อง โอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแต่เราไป เก็บของกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ย้ายของเข้ามาในบ้านเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็น บ้านใหม่ของผมนั่นเองนะครับ เย้ตอนนี้เราก็ย้ายของเข้ามาใน บ้านแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เตรียมของสำหรับ ลงเหมืองแล้วครับแต่เราไป ลงเหมืองกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นั่นเอง ไปกัน ปึ๊บ ไป แล้วก็จะขุดเหมืองตรง บ้านเก่าของเรานะครับ โอเคปึ๊บเข้าไปเลย ปิดประตูด้วย มีตัวอะไรเข้าไป ปึ๊บ จุดไฟด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราตัดต่อไปตอนที่ ลงถ้ำกันเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ลงมาที่ ถ้ำแล้วนะครับ โอเค ไปกัน let's go ลงเหมืองกันครับท่านผู้ชมไป ปึ๊บปึ๊บ วิ่งคนป่าด้วยครับ เราต้องจัดการมันนะครับ นี่ ขว้างใส่มัน ไปเลย นี่ ตายแล้วครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราขุดแร่นี้ก่อนนะครับ เป็นแร่ พลังงานนะครับท่านผู้ชม โอเค ขุดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ได้เลเวลด้วยครับท่านผู้ชม เป็นไง ได้เลเวลเยอะด้วยขุดแล้ว โอ้โห ดีเลย เราจะได้ไม่ต้องไปตี monster นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ เหมือง โอเค เดี๋ยวเราลงไปนะครับ นี่ครับ เหมืองที่ผมขุดลงมาแล้วเจอนะครับ แต่ก็ ไม่ได้สำรวจนะครับนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนี้นะครับ โอเค ปึ๊บ ลงไปเลยปึ๊บปึ๊บ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ โอ้ มีแร่สายฟ้า สายฟ้าด้วย โอ้ my god เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มันเหมือนมีใครขุดอะไรไว้เลย ผมไม่ได้ขุดนะครับนะท่านผู้ชม มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ มันเหมือนมีคนขุดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห น่ากลัวมาก โอเคไม่เป็นไร มันก็แค่เกมนะครับท่านผู้ชม อย่าไปคิดอะไรมาก โอ้ โหนี่ครับท่านผู้ชมเราเจอเห็ดด้วยครับ แร่เห็ด โอเค เดี๋ยวเราขุด กันเลยนะครับ โอ้ แร่อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับ เอาไว้สำหรับเผาแร่นะครับ นะ ใช่ โอเค ขุดไปเลย โอเย่โอเย่ ขุดไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ชิวๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเค ตอนนี้ถ่ายได้5 นาทีแล้วครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ หมดละ ก็จะ ปึ๊บ ขึ้นแป๊บ ปึ๊บ โอเคแล้ว โอเค อู้ มีแร่ทองแดงด้วย โอเค เราขุดเลย เพราะว่าเราเคยเจอแล้วนะครับ ไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวขอขุดรอบๆดูก่อนนะครับว่า มีแร่อื่นไหม โอเค อ๋อ มีอีก โอเค บอกแล้วต้องขุดอย่างนี้ โห ต้องขุดแบบรอบๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันอาจจะมีแร่อื่นซ่อนนี่ครับ แร่สายฟ้าครับ ดูซิว่าอาจจะมีอะไร ปึ๊บ โอ้ สายฟ้า อันนี้ก็เป็นแร่รูนเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีตัว กินรูนหรือเปล่า โอเค ไม่มี ปลอดภัย โอ้ นี่ครับ มีแร่เหล็กด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ แร่เหล็ก สุดยอดเลย เดี๋ยวเราว่าคลิปเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำชุดเกราะทองแดงสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมได้ แร่ทองแดงมาแบบว่า โอ้ เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม ใช่ ก็เลยแบบ ต้องทำชุดเกราะทองแดงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าชุดเกราะของเรานี่ โอ้โห นุ่มมากเลยนะครับ ชุดเกราะของเรานี่ กันอะไรก็ไม่ค่อยจะได้เลย เป็นแค่ชุดเกราะหนัง นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชม ว่ามันจะมีแร่อะไรน่าสนใจ ปึ๊บ โอ้โห อุ้ยมีแร่สีเขียวด้วยครับท่านผู้ชม อุ้ย แร่อะไรวะเนี่ย ดูก่อนนะ อ๋อ เป็นแร่อันนี้ โอเค อู้ แร่นี้มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชม เอาไว้ครับ ของอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ที่มัน แบบว่าเอาไปทำอาวุธก็ได้ครับท่านผู้ชม ใช่ มัน น่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ เก็บไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ต่อลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ดีนะ ผมปักท็อตไว้ก่อน ไม่งั้นผมเดิน ตกลงไปแน่เลย โอเค ไม่เป็นไร ปึ๊บ โอ้ แร่สายฟ้าเกล ปึ๊บ โอ้ เจอแร่ทองแดงกันครับท่านผู้ชม โอ้ ว้าว ปึ๊บ อุ้ยมีแร่สีส้มด้วยครับ เราจะ ขุดกันดูนะ แร่สีส้มโอ้โห น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม แร่เป็นสีส้มโอ้โห น่ากินมากแต่ว่ามันเป็นแร่นะครับมันกินไม่ได้ โอ้แค่เห็นแร่ก็น่ากินละ เพราะว่าสีมันสะท้อนนะครับโอ้สีสวยมากแร่ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยทองแดงขุดปั๊บ ปึ๊บ ขุดยาวๆ ปึ๊บอ้าวนี่ไงเจอ อีกแก้ว อุ้ยเสียงอะไรอะเดี๋ยว เสียง monster เหรอ อุ้ยตกใจ ดอกไม้ครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ขนาดเห็นก่อนนะเนี่ยครับท่านผู้ชมผมยังตกใจเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคไม่เป็นไรขุดไป ปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไรมาใช่ไหมโอเค จะขออุดน้ำแป๊บนึงนะครับรำคาญน้ำมากๆเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา ตัดต่อกันเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กลับขึ้นมาบ้านแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลัง เผาแร่อยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ เผาแร่ที่เราได้มานะครับก็จะเป็น แร่ทองแดงกับ แร่เหล็กนะครับท่านผู้ชม โอเค ซึ่งก่อนที่เราจะรอแร่เผาเสร็จเนี่ย เราไปคราฟ ชุดเกราะกันดีกว่านะครับ ใช่ เป็นไงโคตรเจ๋ง เราต้องการหนังด้วยถ้าเราจะคราฟชุดเกราะปึ๊บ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  แล้วก็ใช้หนังสัตว์เนี่ยครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ชุดเกราะเหรอชุดเกราะ นี่ไงชุดเกราะ แล้วก็คราฟไปเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ชึบโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ หนังไม่พอเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ นี่เป็นไง นี่จะใส่ให้ดูนะครับ เป็นไงชุดเกราะใหม่โอ้โห ก็ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่ก็ เน้นใช้งานนะครับนะท่านผู้ชม ใช่ ชุดเกราะหนังเราไม่ต้องการแล้วนะครับเพราะว่ามัน ป้องกันอะไรไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวผมขอ หาหนังสัตว์เพิ่มแป๊บนึง รู้สึกว่า ของมันไม่พอนะครับท่านผู้ชม ไปหา จะไปฆ่าหมาป่าหน่อย นะครับท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่านะนี่ไงเอ้ย อุ้ยผีมาโอ้ยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ที่ผมต้องคราฟชุดเกราะเพราะว่าผมจะเอาไปป้องกันพวก monster นะครับที่มันตีเราเพราะว่ามัน ตีเราแรงมากเลยนะครับ ใช่ นะครับท่านผู้ชม โอเคหาไม่เจอก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ และกดติดตามให้ ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ ดูจนจบครับ
I love you. Bye bye.